สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ไทยนะครับ เข้าสู่ปีใหม่ไทยสงกรานต์ 2567 นะครับ เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้ 14-20 เมษายนเข้าสู่กลางเดือนแล้วเข้าสู่ปีใหม่ไทยเนี่ย ชาวพุธกลางคืนกับชาววันพฤหัสบดีจะเป็นยังไงบ้าง หลายๆท่านคงจะพาเลยลูกหลานญาติญาติพี่น้องได้ไปพบปะกันได้ไปท่องเที่ยวกันก็ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยแล้วก็สุขสมหวังในช่วงปีใหม่ไทยด้วยเช่นกัน เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้คลิปนี้ครับชาวพุธกลางคืนและชาววันพฤหัสบดี 14-20 เมษายนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card นะครับ เรามาดูว่าชาวพุธกลางคืนจะเป็นยังไงบ้าง ตั้งจิตนะชาวพุธกลางคืนนะ กลางคืนนะดูซิเป็นไงบ้าง ชาววันพุธกลางคืนมีเรื่องคิดไม่ตกกังวลใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้มนะครับผมใจนี้อยากจะหาเงินเยอะๆคิดเรื่องของการเงินไพ่เขาว่าต่างประเทศต่างชาติอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางต่างประเทศต่างชาติหรือดีลงานอะไรบางอย่างโทรทำสจวตแอร์ต้องมีการเดินทางหรือทำงานนะครับในสัปดาห์นี้สำหรับชาวพุธกลางคืนนะจะมีเกี่ยวกับเรื่องตัวเลขหรือการเงินนะครับผมอาจจะต้องมีการจัดการเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือรถยนต์ในช่วงกลับไปสงกรานต์ก็อาจจะต้องไปคุยเรื่องมรดกหรืออะไรบางอย่างสำหรับบางท่านด้วยแต่ได้รับโอกาสจากทางผู้ใหญ่นะพุธกลางคืนมีโอกาสได้รับมรดกหรือได้อะไรสิทธิพิเศษอะไรบางอย่างหรือการเลือกอะไรบางอย่างด้วยเช่นกันสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคอยช่วยคุ้มครองแต่อีกความหมายหนึ่งในไพ่ใบนี้คือให้ระวังปัญหารักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้า ไม่ใช่แค่ใบเดียว The Devil ก็ขึ้นด้วยเช่นกันให้ระวังการใส่ร้ายป้ายสีหรือรักซ้อนซ่อนชู้และไพ่ใบนี้ยังพูดถึงว่าการร่ำสุราบุหรี่อบายมุขเข้าผับบาร์ก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้ก็อาจจะเป็นเรื่องธรรมดาอาจจะไปเลี้ยงสังสรรค์กันนะครับสำหรับชาวพุธกลางคืนนะแต่คุณมีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเรื่องอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินหรือรถยนต์รวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับมรดกด้วยเช่นกันนะครับนี่เรามาดูว่าชาววันพฤหัสบดีนะครับสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง 14-20 นะครับผม โอเคชาววันพฤหัสบดีสัปดาห์นี้อาจจะต้องอุปสรรคอาจจะเยอะหน่อยอาจจะเหนื่อยหน่อยนะแล้วไพ่มันพูดถึงเรื่องการเงินจะอยากหาเงินเยอะๆมีโอกาสจะได้เงินหรือลงทุนแล้วอะไรจะได้อะไรบางอย่างแน่ๆได้อะไรแบบฉิวเฉียดด้วยคิดว่าจะไม่ได้ด้วยนะอาจจะเรื่องเงินนี่แหละหรือยอดหรือปังๆหลังสงกรานต์นี่แหละคุณอาจจะคิดว่ามันจะไม่ได้มันคงจะไม่ถึงสุดท้ายกลับได้เฉยเลยวินาทีสุดท้ายเส้นยาแดงผ่าแปะใช้คำนี้เลยแต่คุณมีความสามารถคุณทำได้อยู่แล้วคุณไม่ต้องกังวลใจและมีไพ่ผู้ชายเป็น The Emperor ไพ่จักรพรรดิหมายถึงว่าเจ้าของกิจการหรือหัวหน้าที่เป็นผู้ชายหรือพ่อก็ได้หรืออาจจะเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าพ่อพบคุณพ่อและมีไพ่คำว่าแม่ด้วยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องราวเกี่ยวกับคำว่าแม่หรือผู้หญิงที่มีอำนาจหรือเจ้าของกิจการที่เป็นผู้หญิงหรือตัวคุณเองก็เกิดขึ้นได้และเรื่องราวของความรักจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับคนรักอาจจะเกิดขึ้นหรือถ้าคนโสดอาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับชาววันพฤหัสบดีเข้าสู่ปีใหม่นี้